โดนแล้วครับทุกคนวันนี้แม็กโดนแม่หลอกให้กินหญ้าครับ แม่เขาบอกว่าหญ้าชนิดนี้เนี่ยสามารถเอามาแกงกินได้ด้วย อันนี้มันเรื่องจริงหรือเปล่าทุกคน แม่บอกว่าเขาชื่อผักขี้ขวงนะครับ หรือว่าสะเดาดิน มีใครรู้จักบ้างครับ และมันกินได้จริงไหมเนี่ย
มันก็ขม
หญ้านี้กินได้ด้วยนะ
หญ้าอะไรแม่
เนี่ยต้นผักขี้กวาง
หญ้าเนี่ยนะ
หญ้านี่นะ
แล้วถ้ามันกินได้ทำไมแม่ปล่อยไว้อย่างเงี้ย
โอ้นี่แม่แกงแล้วเนี่ยอร่อย
เนี่ยแกงมาเป็นไอ้เนี่ยนะ
แกงเนี่ยแกงใส่ไข่
แกงใส่ไข่
หอมกระเทียมพริกปลาร้า
ไหนกินให้ดูก่อนไม่เชื่อหรอก
ปรุงรสโอ้ยอร่อย
จริงเหรอ
จริง
ใช่หรือ
ใช่เนี่ย
<laughs> เฮ้ย หญ้าเนี่ยนะมากินได้ด้วย รสชาติเป็นไงแม่
ขมลอม
ขมล่อมลอม <laughs> ขมล่อมลอมนะอ้าวไหนลองชิมดูนะฮะ รสชาติจะเป็นไงทุกคน
ขมน้อยๆ ปลาร้านำ
ขมนิดๆแต่พอมาแกงมันก็อร่อยนะ
<laughs> อร่อย
มันกินสดๆได้ไหมแม่แม่เคยกินแบบสดๆไหม
ไม่เคย ลองดิ
<laughs> เอามาลองดูอ่ะ
<laughs>
<laughs> ผักขี้ขวงครับผักขี้ขวงชื่อเยอะมากผักอีไลใช่ไหม
มันขึ้นตามทุ่งนาตาม
อ๋อมันชอบขึ้นตามทุ่งนาเหรอ
ใช่ มันขึ้นตามทุ่งนาตามคะนาอะไรทั้งเนี้ย
มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะฮะ
ใช่ มันขึ้นเองตามธรรมชาติ
อันไหนลองกินดูมาพร้อมกัน
มา
ชอบชนจังเลยนะเราเนี่ย
<laughs> มันก็ขมนั่นแหละ ขม
ขม
ถ้าแกงแล้วมันจะไม่ค่อยขมเนาะ
ก็ขม โอ้โห
ขมยิ่งกว่าแกงอีก <laughs> ขมก็ขมเหมือนคล้ายๆสะเดาแหละ
ขม แต่จะอ่อนกว่านะจะอ่อนกว่าสักเดาหน่อยหวานเป็นลมขมเป็นยาทุกคนผักขี้ขวงนะครับหรือว่าสะเดาดินเขาไม่ใช่วัชพืชนะครับแต่จัดเป็นพันไม้ล้มลุกที่สามารถเจริญเติบโตได้ทั่วประเทศเลยครับ ผักขวงนะครับมีรสขมเย็นใช้ปรุงเป็นยาแก้ไข้แก้ไอได้ครับและยังช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำระงับความร้อนในร่างกายได้ด้วยครับในประเทศอินเดียนะครับจะใช้เป็นยาบำรุงธาตุและเป็นยาระบายนอกจากนี้นะครับยังใช้เป็นยาแก้คันยาทาโรคผิวหนังได้ด้วยครับเพราะเขามีฤทธิ์เป็นยาต้านเชื้อรานั่นเองครับสูตรที่แม็กจะนำมาให้ทุกคนวันนี้นะครับด้วยการนำผักขี้ขวงนะครับมาแก้อาการปวดหัวแก้ไข้หวัดและคัดจมูกครับขั้นตอนก็ง่ายแสนง่ายครับให้ทุกคนนำผักขี้ขวงมาล้างน้ำให้สะอาดนะครับและซอยขิงเป็นแว่นๆนำไปต้มในหม้อเลยครับรอจนน้ำเดือดให้มีไอระเหยออกมานะครับและเราจะสูดดมไอระเหยตรงนี้นะครับช่วยแก้อาการปวดศีรษะและแก้ไข้ในเด็กได้ด้วยผักขี้ขวงนะครับถ้ามองเผินๆก็เหมือนหญ้าทั่วไปเลยเนาะแต่ใครจะรู้นะเขาเป็นทั้งสมุนไพรแล้วก็เป็นผักที่สามารถเอามาแกงกินก็ได้เอามากินกับลาบก็อร่อยหรือมาเป็นเครื่องเคียงก็ได้นะครับมีใครเคยกินบ้างครับและแต่ละจังหวัดเรียกว่าอะไรบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ